วันนี้พามาชมแกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็กจากใบย่านางกระป๋อง เพราะว่าที่ที่สวิตหาใบย่านางยากมากนอกจากซื้อเป็นกระป๋องค่ะ ข้นเหมือนกันนะคะ ข้นสีเขียวๆแล้วก็ใส่พริก ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า ต้มให้เดือดค่ะ ใส่เครื่องปรุง ใส่น้ำปลา ใส่อะไรให้ให้เรียบร้อย ต้มให้เดือดเลย ควันขึ้นโขมงเลยค่ะ แกงแบบเมืองนอกอะค่ะ เครื่องจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าหายาก ก็ใส่หมู ใส่หมูที่ที่สับไว้อะค่ะ ใส่หมูสับ ใส่หมูสามชั้น สามชั้นเพราะว่าจะได้มีรสชาติดีขึ้นค่ะ ปล่อยปล่อยให้สุกสักพักหนึ่งโอ้ยได้กลิ่นหอมเลยตอนนี้ กลิ่นหอม เครื่องอะค่ะ หอมตะไคร้ หอมข่า อันนี้ขี้เหล็กที่ที่แช่น้ำแล้วก็ต้มค่ะ เพราะว่าเอาขี้เหล็กแห้ง ขี้เหล็กแห้งมาจากไทยแล้วก็แช่น้ำไว้ สักระยะแล้วก็เอาต้ม ต้มสองน้ำก็เอาเอาน้ำออกค่ะ แล้วก็เตรียมแกงได้เลย นี่ใส่ขี้เหล็กค่ะ เพราะว่าบีบบีบเอาน้ำออกแล้วจะเป็นก้อนจะต้องค่อยๆค่อยๆเอาลงหม้อ ได้เยอะเหมือนกันค่ะ สองถุงใหญ่ๆมาจากไทย <laughs> อยากกินค่ะ ก็เลยตากแห้ง ตากแห้งแล้วมาแกง ก็เหมือนเหมือนขี้เหล็กสดเลยค่ะ พอตากแห้งต้มแล้วก็ ต้มน้ำแล้วก็เหมือนเหมือนเอ่อขี้เหล็กสดๆเลยเดี๋ยวค่ะกำลังเดือด น้ำน้อยไปเดี๋ยวต้องเติมน้ำ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่เข้าไปด้วยค่ะ เพราะไม่มีหอมแดงใช้หอมหัวใหญ่แทนเดี๋ยวปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งยังยังข้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเติมน้ำหน่อยหนึ่ง แต่ใบยะนางกระป๋องก็ข้นดีนะคะ ข้นข้นมากๆเลย ข้นสีเขียวก็ใส่ใบใบยะนางจะอร่อยกว่าใส่น้ำธรรมดา เดี๋ยวปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งค่ะ ปิดฝานิดนึงจะได้เดือดเร็ว นี่เดือดแล้ว เดือดควันขโมงแล้ว อืมกลิ่นหอมค่ะกลิ่นหอมเครื่อง สดร้อนอร่อย ไม่ได้กินนานมากเลยค่ะเริ่มเริ่มเริ่มสุกแล้ว ได้กลิ่นหอมแล้วนี่ค่ะ ชีวิตอยู่เมืองนอกต้องต้องมีอะไรก็ต้องใส่ไปค่ะ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ